ไรแดงที่เกิดจากน้ำเขียวนะฮะ ช่วงฝนตกก็จะ ให้ผลผลิตที่น้อยลงกว่าช่วงปกตินะครับ ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องบ้านปลากัดระยอง ช่องสาระความรู้สำหรับผู้เพาะเลี้ยงปลากัดมือใหม่ทุกท่านนะฮะ คลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะฮะวิธีการจัดการดูแลนะครับ น้ำเขียวช่วงฝนตกนะฮะ จัดการแบบไหนถึงจะทำให้เรา เพาะไรแดงได้ ดีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปผมครั้งแรกนะฮะอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากช่องบ้านปลากัดระยองของเรา ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ เพาะไรแดง ช่วงนี้นะครับก็ประสบปัญหานะครับไม่ค่อยได้ผลไรไม่ขยายนะครับเพราะว่าฝนตก วิธีการวิธีเดียวนะฮะที่จะทำให้ไรแดงของเราขยายดีนะครับนั่นก็คือ การเพาะไรแดงนะฮะในน้ำเขียว 100% นะฮะ ตรงนี้นะฮะก็หมายความว่าเมื่อเรานะครับทำน้ำเขียวจนได้ที่แล้วนะครับโดยปกติแล้วก็จะประมาณ 4-5 วันนะฮะถึงจะนำมาใช้ได้น้ำเขียวของเรานะฮะมีลักษณะสีเขียวนะครับเขียวเขียวเข้มนะฮะ ตรงนี้นะครับโดยปกติแล้ว เราก็มักจะผสมน้ำเพื่อเจือจางนะครับแต่ในช่วงหน้าฝนนี้นะครับการผสมน้ำนะครับก็ ควรหลีกเลี่ยงนะฮะเพราะว่ามันมีน้ำจาก น้ำฝนลงมาแล้วนะครับ เราไม่ต้องผสมน้ำนะฮะ ทีนี้เมื่อได้สีที่เขียวเข้มนะฮะเราก็ปล่อยไรแดงได้เลยนะครับเพราะว่า ช่วงนี้อย่างที่บอกฮะ มีฝนตกนะฮะก็มีการเจือจางจากน้ำฝนแล้ว ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะพาไปชมนะฮะว่าผลนะครับจากการเพาะน้ำเขียว 100% เป็นอย่างไรบ้าง เอาละอย่างที่เพื่อนๆเห็น ในหน้าจอตอนนี้นะครับ ก็เป็นผลจากการเพาะไรแดงด้วยน้ำเขียว 100% นะฮะซึ่ง คืนนี้เป็นคืนที่3แล้วนะครับ แต่ดูจากสีน้ำนะครับก็ยังเขียวอยู่นะฮะยังเขียวเข้ม แล้วการแตกตัวการขยายตัวของไรแดงก็ถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าเยอะอยู่นะครับ อันนี้ผมปล่อยหัวเชื้อนะครับหัวเชื้อหรือปล่อยไรแดงสดไปประมาณ1ช้อนชานะครับ ก็ประมาณว่าพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เช้าๆนะครับผมก็จะตักไปให้ลูกปลา คืนนี้ก็เลยมาทำคลิปให้ชมกันนะฮะว่าการเพาะน้ำเขียวด้วยไรแดง 100% นะครับ มันสามารถใช้ได้ผลดีนะครับในช่วงหน้าฝน ก็นำวิธีการจัดการนะครับในช่วงหน้าฝนช่วงฝนตกแบบนี้นะครับช่วงพายุเข้าแบบนี้ มาให้เพื่อนๆมือใหม่นะครับหลายๆท่านได้ประยุกต์ใช้นะครับ ได้พลิกแพลงเพราะว่าการเพาะไรแดงด้วย น้ำเขียวนะฮะไม่ใช่กฎตายตัวนะครับว่าเราจะต้องทำแบบนั้นแบบนี้หรือวิธีการตายตัวนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเราสามารถเรียนรู้ได้เราสามารถทำได้นะครับทดลองผิดทดลองถูกได้นะครับ ยังไงซะก็แล้วแต่นะครับในส่วนตัวผมก็คิดว่าการเพาะไรแดงด้วยน้ำเขียวนะฮะให้ผลผลิตที่ดีที่สุดนะฮะให้ไรแดงขยายตัวเยอะที่สุดแล้วนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ มา พบปะพูดคุยนะครับให้แนวทางสำหรับมือใหม่ทุกท่านนะฮะที่กำลังทำน้ำเขียวอยู่นะครับ ให้ได้รับ ความรู้กันเพียงเท่านี้นะครับเหมือนเดิมฮะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เหนือสิ่งอื่นใดนะฮะอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากช่องบ้านปลากัดของเรานะฮะสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ